สวัสดีค่ะสาวๆทุกคน ใครเคยเป็นบ้างไหมคะ เวลาประจำเดือนเรามาเราต้องไปซื้อผ้าอนามัย แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนดี แบบนี้เราจะแพ้ไหม แบบนี้เราจะระคายเคืองไหม ตัดปัญหาเหล่านั้นไปได้เลยค่ะ วันนี้มะปรางมีผ้าอนามัยที่มะปรางใช้เองแล้วรู้สึกชอบมาก เลยอยากจะมาแนะนำให้สาวๆทุกๆคนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ N ยี่สิบเอ็ด นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เขาซึมซับได้ดีมากๆนะคะ นอกจากจะซึมซับได้ดีแล้วนะคะ บอกเลยว่าวันที่เรามามากนะคะ จะไม่ไหลออกด้านข้างเลยค่ะ
ผ้าอนามัย N ยี่สิบเอ็ด แพคเกจจิ้งของเขาน่ารักมากๆเลย ที่เปิดปิดทำมาอย่างดี หนึ่งห่อมีทั้งหมด สิบ ชิ้น ขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร เหมาะสำหรับกลางวัน และตัวนี้มีไอออนทิปที่ช่วยลดการปวดประจำเดือน ต่อต้านแบคทีเรีย และระบายกลิ่นอับได้ดี ตัวนี้ไม่มีสารเคมี ทำจากผ้าฝ้ายธรรมชาติ ทำให้ไม่อับชื้นนะคะ ผิวบอบบางใช้ได้ไม่ระคายเคืองแน่นอนค่ะ เนื้อสัมผัสของเขานุ่มมากๆและบางด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยกาวของเขาแน่นมากๆเลยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ไปลองใช้ดูกันนะคะ บอกเลยว่าจะติดใจแบบมะปรางค่ะ